นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oska Bob นะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับหลังจากที่เราได้เลยมีการลงเซิร์ฟเวอร์643 มาต่อเนื่อง 16 วันแล้วนะก็ในวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์หลักของผมนะครับที่เล่นบอกตรงก็เล่น2เซิร์ฟทุกวันนะครับ ก็ผ่านมาเป็นเวลาเกือบ3เดือนแล้วนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเรามาดูอันดับกันดีกว่านะครับว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับด้วยอันดับที่ 5 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับด้วยพลัง13ล้าน6แสนนะครับ ก็พลังอยู่ที่ค่อนข้างสูงเลยนะเป็นหลัก 10 ล้านไม่กี่คนของเซิร์ฟเวอร์นะครับมีอยู่15 คนของเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ขึ้น 10 ล้านนะครับแล้วก็นี่นะครับผมก็จะเป็นพลังคร่าวๆของในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ หลักๆคือมีคนเลิกไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะส่วนใหญ่ก็จะเพราะไม่มีกิจกรรมอะไรแจกนะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเลิกเล่นหรืออาจจะย้ายไปเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่ๆนะครับอย่างเซิร์ฟเวอร์ 645 646 ที่จะเปิดในวันเสาร์หน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับพลังก็อยู่ที่ประมาณ5ล้านกันนะ แล้วก็ผ่านด่านเนี่ยอยู่อันดับที่ 15 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเค แล้วก็ตัวเราสุดเก่งก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับด้วยพลัง3ล้าน3แสนนะครับอันดับที่ 12 ของเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะเป็นเด็กมีไม่กี่คนนะครับที่ติด top นะพอส่วนใหญ่จะได้เป็นทะเล S UR นะครับ คิวเป็นหัวกิวอันดับที่ 3 นะครับผมก็ชื่อ Oska Bob นะตอนแรกก็ บอกตรงนะครับที่ใครที่ติดตามตั้งแต่คลิปแรกของช่องนะครับก็รายงานตัวหน่อยนะแล้วก็บอกนะครับว่า ยังจำได้หรือเปล่านะว่าผมเนี่ยได้มีการรีวิว ID นี้นะครับ ก็ผ่านมาประมาณ 3 สัปดาห์เกือบจะเดือนแล้วนะสำหรับการที่ช่องเราได้เปิดออกมานะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมตอนนี้ก็ยอด sub ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่อยู่ตั้งแต่แรกๆเนี่ยพิมพ์บอกผมให้ทีนะครับผมก็จะขอบคุณมากๆนะที่อยู่กับเราไป อยู่กับเรามานานนะครับผม3สัปดาห์นะ โอเคครับผมส่วนมาดูตัวละครกันดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะก็จะเล่นเป็นจักรพรรดิเด็ก UR นะครับผม4ดาวนะเป็นคิงนะครับผมอาวุธ3ดาวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะก็ถ้าใครถามนะครับว่าทำไม ID เซิร์ฟใหม่นะไม่มี <laughs> ยอดเติมที่เท่ากับ ID นี้นะเพราะว่าอะไรงบหมดนะครับก็ ID นี้เนี่ยเราได้มีการยัดแท่ง support ไปจนถึง เท่าไหร่วะประมาณ280กว่าเลยนะก็ได้ wristband มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัวถัดมานะครับผมก็จะเป็นอาชูราคาบุโตะนะครับผม ก็จะเป็นตัวละครที่ เรียกว่าเป็นตัวแบกของ ID นี้อยู่เหมือนกันนะครับในทางปีศาจนะเพราะว่าไม่มีทะเลเอซาบวกนะครับ <laughs> ID นี้กับ ID 643นี่ไม่ต่างกันเลยนะครับเล่นเป็นด้วงอยู่เหมือนกันเลยนะแต่ว่าจะมีราชาจิงโจ้มาอีกตัวหนึ่งนะที่ เพิ่งจะปลุกตื่นมานะครับแต่เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าผมมีอะไร แล้วก็จะมีโซนิก5ดาวเหลืองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยแนะนำให้ทำ5ดาวเหลืองนะเล่นในค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเพราะว่า เป็นตัว buff ความเร็วเพียงไม่กี่ตัวในเซิร์ฟในเกมนะครับ พวกเกวินอะไรเงี้ยก็กว่าจะเข้าอีกนานนะครับทำรอไปเลยก็ดีกว่านะครับยกเว้นคนที่มีลูกแก้วซอมบี้แมนนะที่ผมบอกว่ามันไม่ได้แย่นะ เพราะว่าเป็นตัวที่เอามาแทนโซนิกได้นะ ไม่ต้องปั้นขึ้น 5 ดาวก็สามารถ buff ความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นฟูบุกิ SSR นะครับผมเป็นตัวที่บอกตัวครับว่าใช้คุ้มมากๆนะครับผมก็ อาจจะไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นตั้งแต่คอเด็กเข้ามานะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวที่ ถ้าเป็นเซิร์ฟก่อนก็คือผมรีทิ้งไปแล้วอ่ะเอางี้ดีกว่า แต่ว่าส่วนใหญ่ใช้ค่อนข้างคุ้มนะ ก็ ในคลิปก่อนนะครับก็จะมีการลงคลิปของเมมไปนะที่มีการสุ่มลูกแก้วซอมบี้แมนนะครับผมซึ่งพี่แกก็ไม่มีตัว กระบองเหล็กนะก็ผมจะมารู้ทีหลังนะครับว่าถ้าเกิดไม่ได้ซอมบี้แมนขึ้นมาเนี่ยก็จะง่อมมากกว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะเป็นทีมที่ไม่มีคอเด็กแต่ว่าตัวค่อนข้างที่จะแจ่มนะครับ UR 4 ตัวเลยนะ ก็โฆษณาดิ <laughs> ขายของกันดีน้องนิดนึงนะก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูของกันดีกว่าว่าผมมีของอะไรบ้างนะครับ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของตราเฉพาะไอเทมเฉพาะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีแค่ คิงนะที่มีอาวุธ3ดาวนะ ส่วนอุปกรณ์นะครับผมก็จะเป็น ของแดงใส่เด็กชิ้นหนึ่งนะ จริงๆเนี่ยผมทำรออะไรเอ่ยทำรอกาโร่ครับ ตอนที่มัน เข้ามาวันแรกเนี่ยที่เขามีข่าวหลุด spoil มาว่ากาโร่เนี่ยเข้าเซิร์ฟจีนย่อนู่นนี่นั่น ผมก็ได้แบบตอนแรกเนี่ยคือไอการทำของแดงอ่ะมันต้องใช้ สิ่งที่เรียกว่า แบบร่างเซตครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะทำ HP เปอร์เซ็นต์ ของตัวม้าเนี่ยไออัศวินขับเคลื่อนเนี่ยที่จะเข้าในเดือนหน้าเนี่ยก็ทำรอไว้ แต่ว่าคือไอดูของนี้ของคิงมีของแดงชิ้นหนึ่งนะ ก็บอกตรงนะครับว่าผมเนี่ยอยากทำรอม้าอยู่เหมือนกันนะ แต่อะไรเดี๋ยวให้ดูครับ ไอของ HP เปอร์เซ็นต์ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมมีอยู่แค่ 1 2 3 มีแค่ 3 ชิ้นครับ แล้วก็มีเสื้อ1ตัวนะ เป็นเสื้อตัวนี้นะ ซึ่งผมไม่ใช้ครับ มีตัวหนึ่งเลยอยู่แล้วนะ โอเค แต่ว่า เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย คือมันไม่มีไอแบบร่างเซตที่เอามาใช้กับของที่ผมมีอยู่แล้วได้เลยอะ่ะ มันเลยกลายเป็นว่าผมต้องทำของโจมตีตัวเปอร์เซ็นต์ครับทำรอกาโร่นะประเด็นอะแล้วกาโร่เป็น HP เล่นเป็นสาย HP คือหวานเจี๊ยบนะครับผมใส่ทำรอด้วงเลยกันละกัน ไม่แน่นะครับ ถ้ากาโร่เข้ามาแล้วมันอ่อนนะอาจจะไม่ได้เอาอาจจะไปเอาด้วงนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าสุ่มมาแล้วดวงดีออกเร็วนะ ก็จะได้มีตัวดำดองรออาชูราคาบูโตะนะครับ นี่อัพโชว์เลยเพิ่ม1,600นะ ก็สำหรับของก็เตประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูโจมตีมีเปอร์เซ็นต์3ชิ้น HP มีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด 3 ชิ้นนะ แล้วก็ของความเร็วเนี่ยจะเป็นสีทองที่ไม่ใช่เซตนะครับ ก็เป็นสีทองที่ไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นโจมตีความเร็วสีทอง 3 ชิ้นกับสีม่วง1ชิ้นนะ ก็ใช้เป็นความเร็ว 411 ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ รออะไรเอ่ยไม่น่ารอหรอกใช้คงประมาณนี้แหละเดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสาย top เซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถ ใส่เร็วให้มากกว่านี้ได้นะครับเดี๋ยวให้ดู top 1ของเซิร์ฟนะว่าเขาใส่ความเร็วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวให้ดูของซอมบี้แมนนะครับ เนี่ยต้องมีของระดับนี้ถึงจะเรียกว่าความเร็วนะ689ความเร็วคือแบบ ป้องกันความเร็วยังอัพนะครับขึ้นไป4อย่างขั้นต่ำคือ4ดาวนะใช้กราฟดาวที่มหาศาลมากๆนะครับก็ลองดูตัวอื่นก่อนนะครับว่าเนี่ยเขาไม่ได้อัพตัวอื่นเลยนะเขาจะมาเน้นอัพตัวหลักๆที่ใช้เป็น damage หลักของทีมมากกว่านะครับประมาณนี้แล้วก็มีการทำของแดงรออัศวินขับรถไว้แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะแจ่มอยู่นะ นั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ ไม่ใช่ประมาณนี้หรอกประมาณว่า เป็นของในตัวผมประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูของดองดีกว่านะครับว่ามีอะไรนะครับสำหรับตอนนี้นะ ก็มีกล่องเลือกชิ้นส่วนนะครับผมทั้งหมด17กล่องนะก็จะน่าจะแลก อันนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นตรามังกรนะเพื่อใส่อชูราคาบุโตะนะครับแล้วก็จะมีของแดงนะครับผม17ชิ้นนะขาดอีก3ชิ้นนะสามารถทำได้1ชิ้นนะค่อนข้างที่จะ อยากได้มากๆนะครับโอเคแล้วมาดูตัวดำครับตอนนี้มีตัวดำในเซิร์ฟวันนี้ทั้งหมด111ใบนะถ้ามาเข้ามาเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ150ใบรวมพวกแบบกิจกรรมแจกตั๋วนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ส่วนตัวอาวุธนะครับมีทั้งหมด48ใบนะครับผมไม่ได้เติมเลยสักใบนะครับ ตลอดมา3เดือนเนี่ยผมซื้อเพียงแค่แพ็ค1888เท่านั้นแล้วก็จะมีการแจกจากในส่วนนี้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยก็สามารถเอาเป็นตัวอย่างก็ได้นะว่าอนาคตเนี่ยอยากได้ ID แบบนี้หรือเปล่านะครับก็สามารถที่จะดองทิ้งไว้ได้นะเดี๋ยวผมเปิดยอดเติมให้ดูนะครับว่าเติมเซิร์ฟเนี้ย เติมไปเท่าไหร่นะครับ ก็พูดค่อนข้างที่จะลวนนะครับใครฟังไม่ทันก็บอกผมได้นะเดี๋ยวใน คลิปหน้าเนี่ยผมจะทำการปรับการสไตล์การพูดให้นะครับโอเค ก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บในตอนนี้เนี่ยมีตู้ตุ๊กตุ่นเข้านะครับก็จะเป็น หางของหมาโฟบ้านะ คือผมมี ID นี้อยู่ตัวหนึ่งนะจริงๆก็น่าจะอยากได้อยู่นะซึ่งใครมีก็เอาได้นะครับ ulti มันหล่อเท่นะครับแล้วก็คือหมาตัวมันใช้ได้เพราะมันมี buff ลูกไฟได้2ลูกแล้วก็ติดไม่ออกได้2รอบและเป็นทีมฮีโร่อีกก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแจ่มนะครับผมเป็นตัวแบกฮีโร่ก็ได้ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะพอได้อยู่มั้ง เดี๋ยวให้ดูอะไรเอ่ย มันออกไปแล้วหรือ อ้าวอ๋อ <laughs> บิงโกโทษที นี่แหละบิงโกเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่ ได้ตัวอาวุธมาทั้งหมด4ใบนะคือมันคุ้มนะครับทำไปเล่นใบนะแล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยจะมีการไอฮีโร่ปีศาจที่จะมีในส่วนเนี้ยก็มันก็จะแจกตั๋ว อาวุธอีกนะครับใครที่เล่นได้ top ก็จะได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ก็ ผมต้องดูก่อนนะครับว่าผมจะได้ม้าดีนี้หรือเปล่านะครับแล้วมันแจ่มหรือเปล่าถ้ามันแจ่มก็อาจจะมีการยัดเพิ่มแล้วก็อาวุธ3ดาวของม้านะครับต้องดูก่อนนะว่าจะได้ม้าเร็วหรือเปล่านะครับถ้าได้มาแล้วตัวมันโกงเนี่ยก็น่าสนใจที่จะจัดนะครับโอเคแต่ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันครับผมสำหรับอดีนี้ในเซิร์ฟเวอร์ในต้นเดือนหน้านะครับยังไงก็มีการสุ่มม้าแน่ๆนะครับ โอเคเพื่อที่จะทำคอนเทนต์นะแต่ว่าไอเซิร์ฟเวอร์643เนี่ย คือบอกตรงก็คืออยากสุ่มนะถ้าสุ่มมาได้ก็คือแบบ มัน top เซิร์ฟไปยังไงก็ top เซิร์ฟแน่ๆการันตีอ่ะมันเก่งกว่าทะเลเก่งกว่าซุยริวอะไรเงี้ย คิดว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีตายเกิดอะไรอย่างงี้นะก็ มีงบก็ต้องจัดได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูยอดเติมของไอดีนี้กันดีกว่านะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับ ก็ ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมมียอดเติมอยู่ทั้งหมด721คูณ5ก็ประมาณ 3,500 นะครับไอดีเนี้ย โอเค ก็นั่นแหละผมมี wristband ดองอยู่อีกประมาณเท่าไหร่วะคือมันจะหนักไปตรง support king เนี่ยที่ผมจัดไปเยอะอยู่นะก็จะมีดองอยู่ทั้งหมด388 wristband นะก็เพื่อไว้จัดอาวุธ3ดาวในอนาคตนะครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับประมาณนี้แล้วกันจริงๆซูริวอ่ะไอกระบองเหล็กเนี่ยน่าจัดมากนะแต่ว่า นั่นแหละมันปัญหาคือเรื่องงบเนี่ยนะครับถ้าเป็นงบระดับสุลต่านก็คงจะง่ายนะครับผม แต่ว่าดีนี้ที่มันดูเหมือนยอดเติมเยอะก็เพราะว่ามันเปิดมา3เดือนแล้วนะอาจจะดูเยอะหน่อยนะครับก็มันค่อยๆสะสมมานะ เดี๋ยวลองไป PVP กันดูดีกว่านะครับว่า ไอดีนี้เนี่ย ที่มีคอเด็กอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ก็ ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ครับ <laughs> ก็ดีใจมากนะผมก็พูดไปเรื่อยนะครับไม่ค่อยมีอะไร ให้ทำมากมายนะครับ เนี่ยผมใช้โปรไฟล์แบบเดียวกับในเซิร์ฟเวอร์643เลยนะมันหล่อเท่นะครับ โหคนอื่นก็แบบเท่มาทั้งนั้นเลยนี่ว่า อ่ะเดี๋ยวลองดูกับคนที่มีทะเลแล้วกันจะได้ตี ไม่ต้องนานหน่อยนะ เขาเปิดมาก่อนนะครับด้วยโซนิกนะ ฝังสี่เงาเหล่าสี่จิต โบ้งเข้ามาก่อนครับที่ 740,000นะครับผมแล้วจังหวะนี้ทะเลฮะลุกขึ้นมาต่อยเบี้ยม427ล้าน โอ้โหโคตรแรง แล้วปักปัก ปักอาวุธ3ดาวครับผม buff เลือดให้กับผู้ร่วมทีม buff กระหน่ำแดงให้กับผู้ร่วมทีมจากนั้นก็ตาโซนิกครับจ้วงเข้าไปที่คิงฝั่งเขานะครับผม 909,000 แล้วนี่ผมมีกลยุทธ์ ระเบิดไปทีนึงครับเบี้ยม แล้วจ้วงเข้าไปครับจากโซนในฝั่งผมใส่จีนอสนะครับเลือดหายไปครึ่งหลอดนะแล้วพายุคลั่งครับเบี้ยม2,200,000นะ คิงครับกระหน่ำแดงกับผู้ร่วมทีมนะครับผมเพิ่มความแรงให้กับ5 target นะแล้ววาริวาสติวเข้าไปครับ2ล้านนะโดนครับแล้ว การลูกเขตขึ้นมาจากนั้นก็อาชูราโมโต้ ไปที่หน้าของทะเลเบม 908,000 ครับยืนได้อยู่นะจากนั้นก็โดนครับผมระเบิดกาโร่ลงไปนอนแล้วเด็กครับผมเบมกี่ล้านวะ26ล้านค่อนข้างที่จะแรงมาก ก็บอมลงไปนอนแล้วทะเลเขาต่อยขึ้นมาอีกหนึ่งทีปั๊บ575ล้านนะครับโหแรงอยู่นะ แล้วโมโต้สวนขึ้นไปที่ 140,000นะครับผมคือเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยบอกตรงว่าด้วงเนี่ยมันไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่ามันต่อยโลเด็กไม่เข้านะแต่เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยต่อยกันมันจัดเลยนะครับโฟมต่อยไปครับที่ 590,000นะ แล้วทะเลแล้วใต้ดินครับเบลวริวัสติว19ล้านนะครับลวงไป1ตัวเป็นโซนิกนะเราตีธรรมดาเข้าไปครับ 800,000 จีนอสระเบิดปืนจากกลยิงเข้ามาครับเบมขั้นสุดยอดที่4ล้านกว่านะครับ แล้วคิง บัฟเอาเด็กไปก่อนหรือโป้งเบมทีหนึ่งนะครับจากนั้นก็ อ๋อมีการไล่โจมตีนะเป็นของกลยุทธ์เหมือนกันนะ จากนั้นก็ตาของโซนิกครับโจงไปที่จีนอสนะแบบปุ้ม11ล้านโคตรแรงแล้วพายุคลั่งครับปัง 88,000ครับไอ้ 8,800นะแล้วคิงตุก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  แบบกันนั้นนะก็ลงทีม5ตัวครับแล้ววาริวัสติวเข้าไปครับผมที่2 target 240,000จากนั้นจ้วงเข้าไปครับจากกลยุทธ์11ล้านนะครับ แล้ววาริวัสติวเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ จากนั้นก็อาชูลาโมโต้แป้ม ข้อดีของเด็กนะครับคือมันไม่ใช้ลูกไฟนี่แหละครับเดี๋ยวรอดูเลย ฟิป แป้มแป้ม7ล้าน9ครับผม จากนั้นก็ดูทะเลต่อยสักทีนึงแล้วเดี๋ยวกดข้ามไปแล้วกันนะ10ล้านนะครับโซนิกลงไปนอนเลยนะ ก็ double หมัดนะครับ แป้ม13ล้านโอ้โหอาจจะแพ้ก็ได้นะเนี่ย ผมว่าน่าจะแพ้ว่ะจริงๆแล้วอ่ะ เออใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นทะเลเนาะ คือทะเลมันจะ return ในกลางเดือนหน้านะใครที่อยากจะเล่นก็สามารถ สุ่มได้นะ ID ใหม่เนี่ยมันต่อยกันมันโอ้โหแบบมันมากอะบอกตรงแต่ว่ามาน่าจะมันกว่านะครับเพราะว่ามันเดินลุกขึ้นมาป่าลุกขึ้นมาป่านะใครที่มีตัวพอเนี่ยก็จัดเลยก็ได้นะครับโอเคก็วันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมกับคลิปตีตะขาบนะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ